อื
เราโหยหาการสัมผัสการกอดจากคนอื่น
ม ครับ ครับ
แต่กลายเป็นว่าเรากอดตัวเองน้อยมากพี่คิดว่าเรามองปัญหาเป็นเรื่องเล็ก
ครับ
แล้วเราจัดการปัญหาได้ทุกปัญหามีทางออกเพียงแต่ว่าใจมันสู้ถ้าใจมันแกร่ง
แน่นอน
มันสู้ทุกอย่างได้
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Bulletin Talk ครับแล้ววันนี้ครับเราจะมาร่วมพูดคุยถึงประเด็นปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพว่าเรานั้นควรหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพอย่างไรแล้วก็ควรป้องกันความเสี่ยงอย่างไรบ้างใน EP นี้นะครับเรามีนัดร่วมพูดคุยครับกับพี่หน่อยผอ.ชาติวุฒิวังวลผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพหรือสำนัก2สสสสวัสดีครับพี่หน่อยครับ
สวัสดีครับ
พี่หน่อยครับก่อนอื่นเนี่ยในฐานะที่พี่หน่อยเนี่ยเป็นหัวเรือใหญ่ของสำนัก2บทบาทและก็หน้าที่ภารกิจหลักของสำนัก2คืออะไรครับพี่หน่อยครับ
จริงๆสำนักสองนี้ชื่อยาวเหมือนกันนะชื่อสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพเพราะฉะนั้น
ครับผม อ๋อ ครับ
อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยเสี่ยงของคนไทยเนี่ย
ครับ
ก็เป็นภารกิจหลักของสำนักสองก็จะมีอยู่4แผนงานที่สำคัญ
ครับ ครับ
เช่นแผนสร้างเสริมสุขภาพจิต
อืม
โควิดคนไทยหัวใจแตกสลายมากอันนี้ก็เป็นแผนงานที่สำคัญแผนที่2เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพ
มากครับ ครับ
ทุกวันนี้เราต่อสู้กับ PM 2.5
PM โอ้ โหผมเพิ่งโดนเล่นงานมาเลยครับพี่หน่อยเสียงแบบแย่ไปเลย
แล้วบางคนเนี่ยครับที่ถ้าเจอความเสี่ยง PM 2.5 เยอะๆเนี่ยอาจจะกลายเป็นมะเร็งปอด
ครับ อ๋อใช่อันนี้ผมเพิ่งได้ความรู้มา
ใช่ใช่
ว่าตอนนี้ปัญหา PM 2.5 เหมือนแบบเราสูบบุหรี่วันละมวนครึ่ง
ทั้งที่เราไม่ได้สูบเลยนะกลายเป็นเราเป็นผู้สูบโดยอัตโนมัตินี่คือความเสี่ยงที่เราเกิดขึ้นจริง
ใช่ครับ แล้วก็ ครับ
ครับอันนี้เป็นภารกิจหลักของสำนักสองหรือแม้กระทั่งปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นขยะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องมลพิษจากอุตสาหกรรม
อืม ครับ
และสุดท้ายเรากำลังต่อสู้กับ climate change
อ้าว
ความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ครับ
เราจะเห็นเลยว่าฝนตกผิดฤดูกาลมาก
อยู่ดีก็หนาว
อากาศผิดปกติมากกลายเป็นน้ำท่วมอีกเพราะฉะนั้นการต่อสู้กับมลพิษสิ่งแวดล้อมนี่เป็นเรื่องที่สาหัสสากรรจ์มาก
ครับ ครับ
แผนที่3เป็นเรื่องสุขภาพทางเพศ
อืม
เป็นประเด็นที่ใกล้ตัวพวกเรามากเราจัดแคมเปญเรื่องคุยเรื่องเพศลดโอกาสพลาด
อ๋อ
ก็เป็นเดือนที่เราสนับสนุนให้เรื่องเพศเป็นเรื่องพูดได้
ครับ
เรื่องเพศจากที่เคยปิดบังแอบเรื่องบาปเรื่องไม่ดีเรื่องหมกมุ่น
โอ้โฮ ครับ
สุดท้ายถ้าเราพูดกันมากขึ้น
ครับ
เรื่องเพศจะเป็นเรื่องที่ปกติ
ครับ
แล้วเวลาเรามีปัญหาเราจะคุยกันได้
อืมแต่ก่อนนี่คือต้องอาศัยประสบการณ์จากเพื่อน
ต้องแอบ
แล้วเพื่อนก็เล่าสู่กันฟัง
ผิด
ผิดๆเนี่ยครับ
ตลอดเวลา
ตลอดเวลาครับ
ครับงั้นตัวโฟกัสของสำนักสองเนี่ยเราจะพูดถึงท้องวัยรุ่น
อื
ซึ่งมีตัวเลขประมาณ
ม
50,000 คนต่อปี
ครับ
น่ากังวลมากครับยังน่ากังวลอยู่
ครับ
เรื่อง HIV AIDS
ครับ
เรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และแผนที่4ครับเป็นแผนงานสำคัญอีกหนึ่งแผน
ครับ
คือแผนการคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพ
อื
รวมถึงระบบยา
ม ครับ
คือทุกวันนี้เนี่ยผู้คนถูกหลอกลวงด้วยการซื้อขายที่เกินจริง
อื้อฮือ
บางทีซื้อของไม่ได้ของ
ครับ
หลายเรื่องเลยครับที่กลายเป็นเรื่องคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยถูกละเมิดสิทธิ์
ครับ
เยอะมากนะครับระบบยาก็เช่น การใช้ยาผิดวัตถุประสงค์ การใช้ยาเกินจริงเราชอบกินยาเกินความจำเป็นไปหาหมอปั๊บต้องฉีดยาเลย
อ๋อ ครับ อือฮึ
นั่นคือวิธีคิด mindset เนี่ยต้องปรับพอสมควรครับก็เป็นประเด็นสำคัญอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวกเรามากคือกัญชา
ครับ อืมโอ้โฮ
สำนัก 2เนี่ยสนับสนุน ข้อมูลที่ถูกต้อง
ครับ
ในการใช้กัญชาอย่างปลอดภัย
ครับ
การทำงานก็จะเข้มข้นมากขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมาหัวใจสำคัญของการทำงานของสำนัก2คือเราทำงานตามหลักวิชาการ
ครับ ครับ
งั้นทุกงานที่เรานำเสนอทุกงานที่เราทำงานร่วมกับภาคีต้องมีพื้นฐานงานวิชาการรองรับครับเราคิดเองไม่ได้หลายงานนี้ต้องใช้ข้อมูลวิจัย
ครับ
หลายงานต้องทำงานกับสถาบันการศึกษาสถาบันวิจัยเพื่อให้สังเคราะห์องค์ความรู้ต่างๆที่มีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราทำงานกับกลุ่มประชากรที่เกี่ยวข้องเรามี
ครับ
engagement เราสร้างการมีส่วนร่วมในการออกแบบตัวโครงการด้วยกันเพราะฉะนั้นตัวโครงการนี้เหมือนจับมือกันทำ
ครับ ครับ
เหมือนช่วยการสนับสนุนสุดท้ายเราคิดว่าหัวใจสำคัญของสำนัก2คือการสื่อสารเพื่อให้คนเข้าใจว่า
อืม
มันมีความเสี่ยงอะไรบ้างแล้วเราลดความเสี่ยงในการใช้ชีวิตที่ปลอดภัยได้อย่างไรบ้าง
ครับ ครับ
ครับ
ครับเมื่อสักครู่พี่หน่อยได้พูดว่าจริงๆแล้วอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือในส่วนของภาคีนะครับภาคีมีส่วนช่วยหนุนเสริมให้กับแผนงานการดำเนินงานของสำนักสองอย่างไรบ้างครับ
สำคัญมากครับภาคีคือคนที่สำคัญที่จะนำเอาองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยไปปฏิบัติ ในพื้นที่จริงหลายภาคีไปเปลี่ยนกฎหมาย
อืม
หลายภาคีไปขยับให้เกิดมาตรการเชิงสังคม
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวภาคีเนี่ยครับถือเป็นจุดคานงัดเรียกจุดคานงัดที่สำคัญในการทำให้งานเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงเพราะฉะนั้นตัวโดยรูปแบบการทำงานเนี่ยเราทำงานกับภาคีเข้มข้นครับเราออกแบบตัวข้อเสนอโครงการด้วยกันเราติดตามงานด้วยกันนะครับภาคีก็จะได้รับ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
การสนับสนุนเชิงวิชาการจากผู้ทรงคุณวุฒิ
ครับ
ในสำนักหรือนอกสำนักนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการในระดับต่างๆเช่นกรรมการบริหารแผนกรรมการกำกับทิศทาง
ครับ
หรือแม้กระทั่งเราเรียกว่าวงไข่แดงที่ให้คำแนะนำต่างๆเหล่านี้ครับเป็นที่มาที่ไปในการทำให้ภาคีมีความเข้มแข็งเรียกว่าติดอาวุธให้เขาสามารถไปทำงานในระดับพื้นที่ได้ดี
ครับ ครับ และพูดถึงจุดเน้นของแต่ละแผน ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ตัวสุขภาพจิตเนี่ยหัวใจสำคัญคือทำให้เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างมีความหวัง วัคซีนใจเป็นเรื่องสำคัญเราฉีดวัคซีนกายหลายเข็มมากในช่วง
อืม ครับ
2-3 ปีที่ผ่านมาแต่เราเติมวัคซีนใจไม่ได้งั้นหัวใจสำคัญคือทำให้เรามีพลังอึดฮึดสู้เพื่อไปต่อสู้กับสถานการณ์ที่มันน่ากังวล
ครับ
เราไม่รู้เลยอะว่าพรุ่งนี้อาจจะมีโรคระบาดใหม่
ครับ
ที่อาจจะสาหัสสากรรจ์กว่าโควิด
ครับ
หรือพรุ่งนี้อย่างในกรณีตุรกีที่เจอแผ่นดินไหว
ครับ
เหล่านี้ครับทำยังไงให้เราเมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ที่เราคุมไม่ได้
ครับ
เป็นภัยพิบัติเป็นโรคอุบัติใหม่เนี่ย
ครับ
เรามีพลัง
ครับ
ในการต่อสู้ในท่ามกลางความยากลำบากในการใช้ชีวิตนี่มันตัวหัวใจของแผนงานสร้างเสริมสุขภาพจิตเนี่ยเราเติมพลัง
ครับ
ให้เราเจอความยากลำบากได้อย่างผ่านไปได้ด้วยดีหรืองานสิ่งแวดล้อม เราคุยกันเรื่องปัญหามลพิษทางอากาศเยอะเลยมัน
ครับ
หัวใจสำคัญของงานสิ่งแวดล้อมคือการไปขยับภาคนโยบาย
อืม
ภาคนโยบายสำคัญในการออกกฎออกระเบียบในการบังคับใช้กฎหมายต่างๆให้ผู้คนใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างปลอดภัยเรากับภาคีครับ
ครับ
สำนัก2กับภาคีพัฒนาตัวพรบอากาศสะอาด
อา
ประเทศต้องการกฎหมาย
ครับ
ประเทศต้องการอากาศที่ทำให้พวกเราไม่ต้องซื้อเครื่องกรองอากาศ
ครับ
ซื้อหน้ากาก N95 ซึ่ง มันใส่ลำบากมากนะ
ถูกต้องครับ
มันอึดอัดมากเพราะฉะนั้น อากาศสะอาดเป็นเรื่องที่เป็นพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องมีในขณะเดียวกันครับตัวภารกิจจุดเน้นของสำนัก2เนี่ย
อืม ครับ
เราทุกคนเป็นแหล่งกำเนิดมลพิษนะว่ากันตรงๆเราทุกคนขับรถเราทุกคนเติมน้ำมันที่อาจจะสันดาปไม่ค่อยดี
ยอมรับครับ ครับ
งั้นเราทำยังไงเราถึงจะลดการใช้น้ำมันเราวางแผนการใช้ชีวิตอย่างเห็นคุณค่าสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้น
ครับ ครับ
นี่คือหัวใจสำคัญสิ่งที่เราพยายามที่จะกระตุ้นนะครับหรือแผนคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเราคิดว่าสุดท้ายเนี่ยการทำงานเพื่อที่จะสนับสนุนให้ผู้บริโภค เท่าทันการหลอกลวงต่างๆทุกวันนี้เราเห็นสแกมเมอร์เยอะเลยโทรมาแบบหลอกลวงเป็นองค์กรภาครัฐอะไรเงี้ย
ครับ เยอะมาก ทุกรูปแบบ ครับผม
งั้นทำยังไงให้ผู้บริโภคเขารู้ว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะสามารถเปิดเผยข้อมูลหรือเมื่อไหร่ที่เขาจะรู้ว่าอ๋อนี่โกงละ
อื
นี่หลอกลวงฉันละหรือซื้อของทำยังไงให้เขารู้ว่าเมื่อเขาถูกโกงเขามีองค์กรที่ช่วยสนับสนุนให้เขาสามารถเรียกร้องความเป็นธรรม
ม ครับ
ได้นะครับสสส.ทำงานกับมูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภค
ครับ
แล้วก็เราสนับสนุนให้เกิดสภาองค์กรของผู้บริโภคเหล่านี้ครับเป็นองค์กร ชุมชนที่เขาเติบโตและแข็งแกร่งในการจัดการปัญหาเรื่องการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคได้
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายที่คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยเรื่องสุขภาพทางเพศเรื่องเพศเป็นเรื่องปลอดภัย
ครับ ครับ
เป็นเรื่องที่ทุกคนทำได้พูดได้และสื่อสารกันได้อย่างเป็นมิตรอย่างเข้าใจงั้นปัญหาท้องวัยรุ่นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าเด็กๆไม่มีที่พึ่ง
ครับ
มันเด็กๆเมื่อเขาคิดว่าเขาพร้อม
อืม
กลายเป็นข้อมูลที่เขาได้มาผิดหมดเลย
ครับ
เขาคุยกับเพื่อนบ้างเขาไปอ่านเว็บไซต์อ่านอะไรต่างๆซึ่งมัน
ครับ
เนาะอย่างที่เรารู้กันบางทีมันใช้ไม่ได้จริง
อาจารย์ ครับ
นะครับก็กลายเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพทางเพศของเยาวชนนั่นคือพระเอกแต่ละแผนซึ่งมีจุดเน้นซึ่งก็มีความพิเศษ
ครับ ครับ
ในแต่ละประเด็นนะครับ
ผมอยากให้พี่หน่อยช่วยชี้แนะหรือว่าแนะนำนิดนึงครับว่าเราควรทำอย่างไรไม่ให้ตัวเราเนี่ยไปอยู่ในสภาวะเสี่ยงต่างๆเหล่านั้นครับ
ง่ายที่สุดเลยถ้าทุกวันนี้ที่เราเจอปัญหา ในหลายเดือนที่เกิดขึ้นมาเนี่ยปัญหามลพิษทางอากาศเนี่ย
ครับ ครับ
สิ่งแรกที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่าวันนี้เราสามารถใช้ชีวิตนอกบ้านได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่า เช็คตัวแอปพลิเคชันว่าวันนี้ค่าฝุ่นเป็นยังไง
ครับ
สำคัญมากถ้าวันนี้ฝุ่นเยอะหน่อยเราอาจจะต้องปรับตารางชีวิตออกนอกบ้านน้อยลงไหมหรือวันนี้อาจจะต้องเน้นทำความสะอาดบ้านเยอะหน่อยจริงฝุ่น
ครับ
PM 2.5 เนี่ยมันสามารถถูกจำกัด
ครับ
ด้วยการใช้ชีวิตที่ปลอดภัยมากขึ้นใส่หน้ากากทำความสะอาดบ้าน
ครับ ครับ
หรือลดการเผาทุกการเผาเกิด PM 2.5 งั้นความเสี่ยงต่างๆเนี่ยครับเหล่านี้มันลดได้
อื ม ครับ
มันช่วยได้แล้วก็ทำยังไงให้เราบอกคนอื่น เผาน้อยลงหน่อย
ครับ
หรือ วันไหนที่มีสถานการณ์ฝุ่นเยอะๆก็อยู่ในบ้านให้มากขึ้นนิดนึงครับถ้าเป็นไปได้
ครับ
มีงานวิจัยหลายงานเลยที่พูดถึง ความสามารถในการกอดตัวเอง
อื
เราโหยหาการสัมผัสการกอดจากคนอื่น
ม ครับ ครับ
แต่กลายเป็นว่าเรากอดตัวเองน้อยมาก
ครับ
เราให้ความรู้สึกรักตัวเองน้อยมากเราต้องการความรักจากคนอื่นตลอดเวลา นี่คือปมขั้นแรกที่เราต้องกลับมาดูแลใจตัวเองให้มากขึ้นเนี่ยครับนี่คือความเสี่ยงต่างๆซึ่งมันลดได้และมันทำให้พวกเราสามารถที่จะทำให้ใจมันฟูให้มัน
อืม
spark joy ให้มันเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องแล้วถ้าฝึกให้มันมีตลอดเวลาเนี่ยมันทำให้ชีวิตเรา
ครับ ครับ
มีความสุขขึ้นพี่คิดว่าเรามองปัญหาเป็นเรื่องเล็ก
ครับ
แล้วเราจัดการปัญหาได้ทุกปัญหามีทางออกเพียงแต่ว่าใจมันต้องสู้
แน่นอน ครับ
ครับผม
สุดท้ายนี้ครับพี่หน่อยครับเป็นธรรมเนียมของรายการเรานะครับ The Bulletin Talk ครับคือขอหนึ่งประโยคที่ทัชใจของพี่หน่อยนะครับ
ถ้าใจมันแกร่ง มันสู้ทุกอย่างได้ ฝากไว้แค่นี้เลยครับ
คมคลิปคมคลิปนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่หน่อยมากๆเลยครับขอบคุณมากเลยครับนะครับเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
EP นี้ครับส่วน EP หน้ากับ The Bulletin Talk นะครับเราจะมาพูดคุยในเรื่องของอะไรยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วไว้เจอกันใน EP หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ